สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า จะมีเรื่องมาเล่าต่อเลยเด้อจ้า หลังจากที่เฮาได้เลข 53 จากคุณพ่อที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็ได้มาบอกเลขแล้วเด้อจ้า เพราะว่าไปสอบถามจากทางฝั่งภรรยาของเพิ่นเด้อจ้าว่า ได้เลขแล้วบ่ว่าซั่น เพิ่นก็บอกว่าได้แล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย ดีใจหลาย เพิ่นก็เล่าสู่ฟังเด้อค่ะ เลขแค่คู่เดียวเด้อพี่น้อง คู่เดียว บ่หลายโตเด้อค่ะ เลขบ่แม่นความฝันซ้ำจ้าที่ได้มานี่ เป็นการสัมผัสด้วยตนเองเลยค่ะ ญาติทางฝั่งแฟนเพิ่นน่ะค่ะ ทางฝั่งผู้ตายน่ะค่ะ เพิ่นสัมผัสกับผู้ตายได้ค่ะ เข้ามาเทียมร่างเนาะค่ะ เทิงไห้เทิงฮ้องเด้อจ้า เทิงไห้เทิงฮ้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินก้อยซี้นว่าซั่น มึงเอาก้อยซี้นมาให้กินแหน่ว่าซั่น กูสิบอกเลขมึงดอกว่าซั่น เพิ่นก็เลยบอกเลขญาติเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ย ขนลุกออกมาแล้วก็ได้เนาะค่ะ เพิ่นว่าเลขท้ายสองตัวอยู่ท้ายเบอร์โทรศัพท์ของหลานเพิ่นนั่นล่ะค่ะ ก็บ่สามารถบอกชื่อเพิ่นได้เนาะค่ะ ก็ย้านเพิ่นว่าให้เด้อจ้า แล้วทีนี้ญาติเพิ่นก็ไปเบิ่งเลขท้ายสองตัวอยู่เบอร์โทรศัพท์น่ะค่ะ โอ้ย พี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเลข 73 เด้อ ไปเบิ่งเลขท้ายสองตัวเด้อ อยู่เบอร์โทรศัพท์มันตรงกันค่ะพี่น้อง ตรงกันเลย 73 พี่น้อง เพิ่นบอกไว้ก่อนที่เพิ่นจะบอกให้ไปเบิ่งเบอร์โทรศัพท์นะคะ ว่า 73 ตรงกันเป๊ะเลยว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย เลขคู่เดียวเด้อค่ะ ฝากไปพิจารณาเบิ่งแหน่เด้อจ้า เพราะว่านี่บ่แม่นความฝันนะคะ เพิ่นมาเทียมร่างเด้อค่ะ ผู้เสียชีวิตนี่เพิ่นเป็นคนมักเสี่ยงโชคเด้อค่ะ เพิ่นมักเล่นหวยล่ะค่ะ ว่าง่ายๆ เลขคู่เดียวเด้อค่ะ บ่หลายโตเด้อค่ะ ฝากไว้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง เลขคู่เดียว 73 พี่น้อง อย่าลืมไปเสี่ยงโชคนำกันเด้อค่ะ ถูกผิดจั่งใดก็ขออภัยแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ฟ้าแหน่เด้อจ้า จะได้มีกำลังใจไปหาแนวทางความฝันตัวเลขเด็ดๆ มาสู่พี่น้องได้ไปเสี่ยงโชคหมานๆ นำกันเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับฟัง